เอาค้างเออโอเคเรียบร้อยเปิดได้ละนึกว่าจะเปิดไม่ได้นะ นี่เหมือนเดิมเราแล้วก็อัพคลิปไปแล้ว หวังว่าจะมีคนไปดูนะ คลิปนี้เอาแค่นาทีเดียวพอ รอบเปิดตัวจริงๆนะ อันนี้ก็มันหลักฐานได้แล้วว่าว่าเรา ว่าเราคือแบบ มาพร้อมมันเนี่ย นี่ โอ้ โอ้ โอ้เริ่มทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วมันรอนานไปมันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรม เอาสีขาวมาแรงไว้เอ้ยเฮ้ยมันไม่ยุติธรรม อืม จบไม่ไม่ต้องรู้เวลาไป แถวแถวรอบเปิดเวลาเวลามันเปิดตัวแบบอ่ะ ศูนย์วิ เอาเฮ้ยโหทำไมศูนย์ศูนย์วิแล้วมันมันยังไม่เป็นอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ my god this oh my god this game แล้วทำไม อ๋อลืมไป ทำไมทำไมลบไปลบลบลบ ตัวไม่อันนั้นเมื่อกี้น่าจะไม่เกิดขึ้นนะ เดี๋ยวมันเกินไปป่ะน่ะมันเล็กไปเปล่าน่ะ อ้าวเว้ยมันเป็นอย่างนั้นล่ะ อ้าวเว้ยหมดลบโอ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย โอ้ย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  โอ้โอ้ ไม่นาทีแล้วคราวนี้ขอไม่นาทีแล้ว ไม่ถึงนาทีแล้วเอาอันนี้ออกเถอะออกไปไกลๆเลยมันเกะกะว่ะ เกะกะเกะกะออกไปไกลๆดิออกไปไกลๆเลยเกะกะว่ะอยากดูอ่ะโอ้ โห ไม่สนใจอะไรแล้ว โอ้ เอาเลยเอาเอา เอา เฮ้ย โอ้ยอ๋อ ไม่มาไม่เป็นไรไม่เทือนเลย โอ้ เมื่อกี้เรียบนี้เลย อะไรอะ no โอ้ย อยากร้องไห้เลยอะ ตอนนั้นเขาเขาบอกกันว่า Titan Cameraman ตายนั่นนี่ไงที่เขาบอก อย่างนั้น เฮ้ย no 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 โอ้เกือบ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 ไม่ไม่ไม่ เกือบไปแล้ว Titan Camera พี่แกคือเกือบโดนนะว้าวโอ้โห กระเด็นเลยเฮ้ย Secret Agent ดูเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ no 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 เดี๋ยว นะมันมาคล้ายๆตอนนั้นเลยด้วยว่ะ กัดกัดทีเดียวระเบิดกองกับพื้นเลย no ไม่ไม่ไม่เอ้ย
ได้ เรื่องนั้นมันเป็นมายังไง
เฮ้ย no ไม่ ไม่ ไม่ได้เปิด ยิงเพิ่งกลับกลับมาไม่นานนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ เพิ่งเพิ่งโดนรักษาเองนะเฮ้ยตัวปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวปลอม เฮ้ยเดาเฮ้ย เฮ้ยเห็นชั่วร้ายจัดเลย ตายตายไปเถอะโอ้ย ไม่ตายว่ะแต่มีไอ้กดผิดเฮ้ยตัวตัวกดผิดเดา โอ้ยโดนหลุมว่ะเฮ้ยแขนขาดเลย no เจนโอ้ย โอ้ยอยากร้องไห้เลยอ่ะ มันเศร้าเกินไปปะ ตายตายไปเถอะ ไม่สนใจอะไรแล้วตายตายไปเถอะในท่านคาเมล่าในท่านสปีกเกอร์ตายตายไปเถอะ แต่แต่แต่ให้รู้ๆคือจีเลียมมันต้องตายก่อน โอ้ยแผนชั่วจังเลยฮะฮะ ฮะ สงสัยมันคงแค้นแค้นจัดเลยตอนนั้น ที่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 โดนอุ้ยไม่สุดแมนเนาะ โอ้ยยังมั่มโดนเออโดนอย่างนั้นโดนเข้าไปกี่นาทีเนี่ย โอ้เราเหมือนตัวใช้จะเหินกี่กี่นาทีก็ไม่รู้ โอ้ โอ้ กรงเล็บต้องใช้หรือเปล่า จอแตกไปข้างหนึ่ง อ๋อนี่ไปมันแตกนานแล้วเนี่ยโอ้ยจีเหลี่ยมทนมัน เองต้องตายโอ้ จีเหลี่ยมเฮ้ยอ้าว พูดอะไรอ่ะไม่เข้าใจ เอ้ยอ้าว อ้าวเฮ้ย เฮ้ย no เฮ้ยได้ดูแมนแตกไหมอ่ะ จอไม่แตกเหรอรอดปะรอด โอ้ยโอ้โอ้เฮ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่ นายอย่าอย่าเพิ่งไปฆ่าใครนะ อ้าว โอ้ ยโอ้ ย โอเคงั้นเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่เอาใหม่เลย เฮ้ย ตอนตอน จะดูไหม ไม่เห็นไม่ไม่เห็น Secret Agent ไม่เห็น Secret Agent ยืนยืนอยู่อะ เดี๋ยวต้องซูมให้คนดูเห็น หุบปากเลย หยุด stop man stop คือคืนนี้ไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์เลยปะไม่ถึงสัปดาห์แล้วซ้ำอ่ะ ยังสี่หมื่นคนอยู่เลยเหรอ สี่หมื่นคน นาทีใครจะไปดู คนดูก็น้อย Agent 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 ต้องมาแล้ว Agent สรุปไม่มีใครตายแล้วอันนี้คือรอดอ่ะ Agent ต้องมาแล้วไหมว่าไง Agent Agent Secret Agent Agent เอ็งเอ็งจะหลบได้ปะไม่ต้องหลบอ่ะยืนยืนยืนอยู่ตรงนั้นทุกคนเขาเห็นกันหมด ไอมีหลักฐานด้วยมีหลักฐาน Secret Agent นั่นไง นั่น Secret Agent แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ไม่ไม่ก็ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งหรือพี่สุดฟ้าหรือเปล่าเนี่ย Secret Agent เห็นเห็นได้ชัดมากเลยฮะ จบแล้ว มีขอคำงานเดียว เอ้าไม่จบให้อีกเหรอไม่จบเหรอ